ย้ำนะคะ รถคันนี้มือเดียวป้ายแดง ไมล์น้อยน็อตไม่ขยับ รุ่นพิเศษ X Series มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Ploy Premium Car เช่นเคยนะคะ แน่นอนว่าเจอกับพลอยก็ต้องเจอกับรถสวยๆนะคะ แต่ก่อนที่จะมาชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพลอยในการจัดทำคลิปด้วยนะคะ พิกัดร้านของพลอยนะคะ อยู่แยกมีนบุรีค่ะ ใครที่มาไม่ถูกก็โทรหาพลอยตามเบอร์ด้านล่างที่ทิ้งไว้ให้นะคะ มาดูรถยอดนิยมที่พลอยจะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ บอกก่อนกระแสเขาดีมาก แล้วก็เป็นรถที่ขายดีที่สุดนั่นก็คือ Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว สองจุดห้า นะคะ ซึ่งเป็นตัว X Series นะคะ เป็นตัวปี สองพันสิบ จดปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็นไงบ้างคะ โฉมหน้าคือสวยมากเลยนะคะ แล้วจะบอกก่อนว่ารถคันนี้ได้เดิมมากๆเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ลูกค้าออกห้างจากโชว์รูมที่นครปฐมมานะคะ ป้ายก็จะเป็นป้ายนี้เลยนะคะ มาดูกันที่ตัวรถนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นตัว X Series อย่างที่พลอยบอกนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าจะเป็นสติกเกอร์แถบแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัดแดงแบบนี้ Isuzu ก็จะเป็นตัวแดงแบบนี้เลยนะคะ บอกก่อนว่าเป็นตัวเดิมออกห้างมานะคะ ไม่ได้มาติดเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัว X Series เฉพาะรุ่นของเขานะ อ่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สองแถบแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ที่ไฟของเขานะคะ ก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นหลอดลูกแก้วนะคะแสงสว่างสวยนะคะ โคมไฟไม่มีเหลืองนะคะ สว่างแน่นอนค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกที่ด้านล่างนะคะ และที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ ของตัวที่สเกิร์ตนะคะของเขาก็จะเป็นชุดแต่งในเฉพาะรุ่นของตัว X Series อย่างที่พลอยบอกเลยนะคะ ว่าชุดแต่งเขาสวยและโดดเด่นมากเลย มาเดี๋ยวพลอยจะมาเปิดฝากระโปรงให้ดูกันที่หน้าห้องเครื่องนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าเปิดที่ตรงไหนเนาะ ด้านนี้นะคะ เปิดฝากระโปรงเลยค่ะ อ่า มาดูกันเลยจ้ะ เครื่องสวยหรือเปล่า มาดูพร้อมกัน ก่อนที่จะเปิดก็ก้มดูนิดนึงนะคะ จะได้เห็นเนาะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่า มากันที่เครื่องนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง i-Tech นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า D ดี ดี ไอ นะคะ เป็นตัว Turbo Intercooler นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวเครื่อง สามพัน น่ะ ฝากระโปรงของเขาจะมีเหมือนช่องระบายอากาศอยู่ที่ฝากระโปรงขึ้นมานิดนึงเนาะ อันนี้คือบอกไว้นะคะ ตัวนี้นะคะของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะคะสำหรับ Isuzu คันนี้ค่ะ มาดูกันที่ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีแกะนะคะ ไม่มีขยับหัวน็อตเดิม ฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะ มาดูกันที่แก้มข้างด้านขวานะคะอ่ะ แก้มข้างด้านขวาหัวน็อตนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ สีอยู่เดิมนะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับค่ะ มาดูกันที่คานด้านหน้านะคะ หัวน็อตก็คืออยู่เดิมนะคะ อ่า แล้วก็เพจจะอยู่ด้านนี้นะคะ ของตัว Isuzu บอกก่อนว่าเพจเนี่ยเป็นเพจเดิมคานเดิมนะคะ แล้วก็ที่หมุดที่ปักเพจเนี่ยของเขาถ้าเกิดเราเอามือแบบเนี้ย จิ้มเข้าไปที่ใต้หมุดอ่ะมันจะมีเอ่อน็อตมันจะพอดีกับตัวเพจเลยนะคะ มันจะไม่ยาวไปนะคะ ถ้าเกิดน็อตที่ยาวกว่านี้ น่าจะต้องมีเปลี่ยนหรือชนอะไรมานะคะพลอยจะบอกก่อนว่าคันนี้พลอยเปลี่ยนหม้อน้ำมาให้ใหม่นะคะ ใช้ได้อีกยาวแน่นอนนะคะ แล้วก็ส่วนสายพาน timing นะคะ อ่ะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ เนี่ยพลอยเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ อะไรที่ว่าทำแล้วดีคือพลอยทำมาให้ใหม่หมดเลยนะคะ ลูกค้าจะได้เอาไปขับแบบพร้อมใช้เลย มาดูกันที่แก้มข้างด้านซ้ายนะคะ แก้มข้างด้านซ้ายนะคะ แก้มเดิมเนาะหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ หัวน็อตเดิมสียังแบบเนียนกริบเหมือนเดิมมีสติกเกอร์อยู่ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ขึ้นมาที่หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับค่ะ มาดูกันที่แผ่นกันความร้อนบอกเลยว่ายังสวยยังติดแน่นหนึบอยู่เลยนะคะ อยู่เดิมค่ะ ทุกอย่างภายในอยู่เดิมนะคะ สติกเกอร์นะคะ โรงงานยังอยู่เดิมนะคะ อ่า ฝากระโปรงเดิมแน่นอนเลยค่ะคันนี้สวยนะคะพลอยบอกแล้วว่ารถสภาพพร้อมใช้ด้วยนะคะ อ่าสวยไหม X Series หน้าสวยมากคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ มาดูกันที่ยางกระดูกันที่แม็กนะคะ ตัวนี้จะพิเศษนิดนึง ตัว X Series นะคะ แม็กของเขาจะเป็นแม็กออกจากโรงงานนะ เป็นสีดำแบบกาไฟมันจะเป็นสีแบบว่าสีดำเทาอะค่ะ เป็นแบบเหมือนดำเมทัลลิกอะไรประมาณนี้เนาะสวย ยางนะคะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า เป็นยางของโยโกฮาม่านะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะ ใหม่นะคะ แชสซีด้านใน เดี๋ยวพลอยให้ดูหน่อยไหนๆคือมันมองเห็นละเอียดมาก แชสซีสวยนะคะ แชสซีสวยนะ อ่า สวยนะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่อยากจะบอก แล้วก็ด้านข้างนะคะ พิเศษชุดแต่งรอบคันอย่างที่พลอยบอกให้ดูที่ชุดแต่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น เอส แอล เอ็กซ์ นะคะ เอส แอล เอ็กซ์ กระจกเป็นกระจกปรับนะคะ ไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่ด้านกระจกมองข้างด้วยนะคะ อ่า มาเปิดให้ดูด้านในนะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้ X Series ของเขาก็จะเป็นแผ่นแบบ เออ เป็นซอฟผ้าแดงแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ แดงไม่ใช่แดงแบบแดงผู้ดีมากๆนะคะ เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ มาดูกันที่หัวน็อตประตูนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะนะคะ ไม่มีขยับอยู่เดิมนะคะ ประตูไม่มีเปลี่ยนค่ะ สวยกริบนะคะ อ่ะ มาดูกันที่เม็ดเมคอาร์ตนะคะ เรียงกันสวยกริบเลยนะ รถสวยนะพลอยบอกเลยคันนี้รถได้เดิมนะคะ รถได้เดิมนะคะ สภาพคือสวยมากรถรถสิบปีนะคะ แต่ว่ายังสวยขนาดนี้ก็ถือว่าคนเก่าดูแลดีมาก และที่อยากจะให้ดูเลยถ้ารถที่มันตากแดดเยอะมากๆนะคะ ทุกคน ไอตัวเนี้ยมันจะต้องซีดหรือว่าเป็นรอยแตก แต่จะบอกว่าคันนี้ลูกค้าจอดไว้แบบมีหลังคาแบบอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะ อ่า ทุกบานนะคะ แล้วก็ดูที่เม็ดเมคอาร์ตระหว่างช่วงกระบะนะคะ เม็ดเดิมนะคะ กระบะไม่มีเปลี่ยนไม่เคยยกหรือถอดกระบะ ใส่กระบะใหม่ อันนี้จงเป็นที่เติมน้ำมันนะคะ ฝาเปิดน้ำมัน เดี๋ยวพลอยจะบอกว่าเปิดตรงไหนเนาะ ตัวนี้ก็เป็น ดีแม็ก นะคะ อ่ะ ชุดแต่งด้านหลังเห็นชัดเจนเลยนะคะ เป็นตัวของ X Series เขา อันนี้พลอยนำเสนอ เพราะว่ามันเป็นตัวของ X Series ก็เลยต้องให้ดูชัดเจนนิดนึง นี่เนาะ X Series Isuzu นะคะ เปิดท้าย กระบะ liner นะคะ ยังสวยอยู่เลยนะคะ ไม่ได้ใช้งานหนักแน่นอน ดูจากผิว ดูจากผิวกระบะ liner ได้เลยนะ อ่ะ สวยกริบนะคะ ส่วนท้ายกระบะเดี๋ยวพลอยจะบอกนิดนึงนะคะ อาจจะมีแบบโดนนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ยังเป็นอันเดิมอยู่นะ เป็นเดิมนะคะ อาจจะมีเก็บมานิดนึงนะคะ แต่ยังได้เดิมนะ ดูจากหัวน็อตอะไรช่วงนี้นะคะ คือสวยเลยนะ สวยกริบนะคะ ด้านซ้ายแล้วมาเอ้ยด้าน อ่าอันนี้ด้านซ้ายนะคะพลอยลืมบอกด้านทุกคนจะได้ชัดเจนเนาะ อ่ะ ด้านซ้ายแล้วก็อันนี้ด้านขวา ไฟก็เดิมนะคะ ไฟเดิมนะคะ สวยกริบเลย ตัว ดีแม็ก นะคะ ชุดแต่งของเขาจะสวยมากเลยสำหรับกระบะตัวนี้นะคะ พิเศษของเขาเลย แล้วก็ตัว นี่นะคะ อ่ะ เม็ดเมคอาร์ตนะคะ ช่วงรอยต่อกระบะพลอยให้ดูหมดเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูแชสซีตรงช่วงด้านหลังเลยนะคะ สวยกริบ สวยกริบนะคะ อ่า เดิมเดิมได้เดิมนะบอกเลยคันนี้ใครที่หาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลย มันจะบอกก่อนว่ามันเป็นตัวท้ายสุดในตัวของ X Series รุ่นนี้นะคะ เพราะว่าตัวใหม่มันก็จะเป็น All New D-Max ไปแล้วนะคะ ฝากไว้นิดนึง เผื่อบางคนอาจจะไม่รู้นะคะ อ่ะ มาดูกันที่หัวน็อตนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง <laughs> หัวน็อตที่ประตูด้านขวานะคะ อ่า ตรงระหว่างแก้มนะคะ เดิมนะคะ เป็นไง ซอผ้ายังสะอาดใส กระจกก็เดิมนะคะ กระจกเดิม อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะมี เอ่อ ปรับ
กันล็อก
ปรับกระจก อันนี้พับกระจกอะค่ะ
กันล็อก
อ่า แล้วก็มี central lock เอ้ย อันนี้ล็อกกระจก แล้วก็มี central lock นะคะ ทุกอย่างยังสะอาดอยู่ดีนะคะ ลำโพงก็สวย มี scuff plate เป็นสแตนเลสด้วยนะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะคะ เปิดด้านนี้นะคะ ที่พลอยบอกนะ ฝาถังน้ำมันเบาะก็คือเลื่อนปรับได้ ใช้งานได้ดีนะคะ ส่วนเบาะก็คือสวยอยู่เลยนะคะ มาดูกันที่ตรงนี้นะ อ่า เม็ดเรียงกันสวยเลยนะคะ เม็ดเมคอาร์ตนะพลอยบอกเลยรถคันนี้ได้แบบใสมาก ใสสวยนะคะ รถสิบปี แต่ว่าสภาพได้ขนาดนี้คือถือว่าเจ้าของดูแลมาดีมาก เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านในกันนะคะ มา สตาร์ทเครื่องกันเลย ปรับเบาะก่อน ปรับเบาะก่อนนิดนึง อ่า สตาร์ทเครื่องแล้วค่ะ โอ้ย เบาเสียงเพลงก่อนค่ะ เสียงเพลงดังฟังชัดเลยนะคะ คันนี้คอนโซลของ ดีแม็ก ก็จะเห็นกันอยู่แล้วเนาะว่าของเขามันจะไม่เปลืองพื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะคะ แอร์เย็นนะคะ แอร์เป็นแอร์บิดนะคะ อ่า โอ้ย ลมเย็นเข้าตา แล้วก็มีที่ปรับลงแอร์อุณหภูมิลงหน้าลงขาลงอะไรนะคะ มีวิทยุบอกเลยว่าเป็นเดิมที่ออกมาจากโรงงานนะคะ ยังใช้งานเสียงยังดังฟังชัดอยู่เลยนะคะ มีแอร์แล้วก็คันนี้นะคะก็จะมีคอนโซลมีมีเก๊ใส่ของนะคะ และเดี๋ยวพอจะให้ดูว่าบอกว่าเป็นมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถทะเบียนนี้เนาะลูกค้าออกจากห้างเอ่อโชว์รูมที่นครปฐมนะคะ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนาะซื้อโดยผ่านไฟแนนซ์นะคะ อ่า นี่นะคะลำดับก็ไม่บอกดีกว่าเนาะ แต่ให้ดูรายละเอียดของรถแล้วกันเนาะตามที่พลอยบอกนะคะ เป็นปี สองพันสิบ จดปี สิบเอ็ด เป็นปี สองพันสิบ นะคะ จดปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ตามที่พลอยบอกนะ เป็นเครื่อง สี่ สูบนะคะ สองร้อยสี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เครื่อง สองจุดห้า และ ซีซี นะคะ นี่แรงม้าของเขานะคะอ๋อเขาไม่ได้บอกไว้แต่พลอยบอกไปแล้วเนาะ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะคะ เป็นห้าเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด อ่า เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเบาะ เบาะเป็นเฉพาะรุ่นเป็นท็อปของเขาเลย แล้วก็เป็นตัวที่ นั่งแล้วระบายความร้อนได้ดีนะคะ เป็นตัว X Series ของเขาก็จะเป็นดำตัดแดงแบบดำตัดแดงแดงตัดดำแบบนี้นะคะ เบาะยังสวยอยู่เลยนะคะ ไม่ขุยไม่ขนนะคะ ไม่ขุยไม่ขน ด้านบนนะคะของเขาก็บอกเลยว่ายังมีกระดาษที่แบบยังมีพลาสติกที่หุ้มออกจากโชว์รูมนะคะ แต่ว่า ก็ลูกค้าอันนี้ไม่ได้แกะเลยเนาะ อ่ะ ฝั่งนี้นะคะก็แกะเพราะว่าลูกค้าอาจจะเปิดดูส่องหล่อส่องสวยนะคะ ด้านบนนะคะ หลังคาพรม ก็ยังสะอาดนะคะ ยิ่งมันเป็นดำเนี่ย เรายิ่งมองได้ชัดว่ามันสะอาดหรือสกปรก แต่จากที่พลอยมองก็คือยังอยู่แบบ กริบเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะคะ มีที่ใส่แว่น อ่า มีที่ใส่แว่นนะคะ ไฟส่องสว่างดีนะ ไฟส่องสว่างดี ไฟใหญ่ด้วยติดทั้งสองข้างนะ อ่า มาดูกันที่เลขไมล์ของเจ้าคันนี้นะคะ รถใช้ สิบ ปี แต่ว่าเลขไมล์คือน้อยมาก เป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้าเช็คศูนย์ตลอดนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ถือว่าใช้เนี่ยตกปีละหมื่นกว่าเองนะ ถือว่าใช้รถน้อยนะคะ แล้วพอจะบอกนิดนึงที่คอนโซลกับตัวเท้าแขนอะไรเงี้ย มันจะเป็น เอ่อ ตรงเนี้ยมันจะเป็นลายไม้นะคะ มันเป็นลายไม้ดำเงาเงาอ่ะ มันไม่ มันเหมือนกับเคปลา แต่เคปลามันก็จะเป็นลาย ของเขาเนาะ แต่อันนี้มันเป็นลายไม้เนาะ เสียงจะหายหายนะ อ่ะ นี่นะคะ ลายไม้เห็นไหม ตัวที่เท้าแขนก็เป็นลายไม้แบบนั้นนะคะ คือสวยและโดดเด่น แล้วก็ตรงที่วางแก้วน้ำเนี่ยก็เป็นลายไม้แบบนี้เลยนะคะ วางแก้วน้ำได้สองแก้ว คือไม่ต้องกลัวว่าน้ำไหลมันจะไหลลงไปย้อยที่ไหนนะคะ พอดีนะ มีที่เท้าแขนให้ด้วยนะคะ อ่า ที่เท้าแขนก็มีที่ใส่ของนะคะ นี่ แล้วก็มีกุญแจพวกนี้เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นหนังๆนะ แล้วก็ด้านหลังบอกก่อนว่าเป็นเบาะหนังเดิมนะคะ เบาะหนังเดิมจากโรงงานนะคะ อ่า แล้วก็พวกอุปกรณ์แม่แรงอะไรอ่ะ ก็จะอยู่ที่ด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยไม่ได้เปิดให้ดู เปิดไม่ถนัดอ่ะ ก็บอกก่อนว่าเนี่ยด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถือว่าโอเคนะคะ เบาะนั่งสบายเนาะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวคันนี้ อะไรดีไปขนาดนั้น กุญแจ กุญแจ มาเฉลยราคามาดูกันที่ภาษีรถคันนี้ก่อนนะคะ ว่าหมดวันไหนนะพลอยลืมให้ดูไปนะคะ ภาษีหมดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะคะอ่ะยังเหลืออยู่นะ แล้วก็ส่วนคันนี้นะคะ ลูกค้าเก่าได้ทำประกันชั้นหนึ่งของวิริยะไว้นะคะ ก็หมดเอ่อมกราปีหน้านะคะห้าหกห้า ยังมีประกันอยู่ถ้าเกิดใครที่ซื้อเงินสดก็คุ้มมากเลยนะคะ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะ ไม่ใช่ว่าขายเฉพาะเงินสดค่ะ อ่าแล้วก็คันนี้นะคะพลอยเคยได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ ตอนนั้นน่ะรถคันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ หากใครที่อยากย้อนไปดูอันที่มันยังไม่ได้ทำความสะอาดหรือยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ให้ได้นะคะพลอยจะขึ้นคลิปไว้ให้นะคะ อ่ะแล้วก็ส่วนรถตัวนี้นะคะ เป็นตัว Isuzu D-Max นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ เป็นตัวพิเศษ X Series นะคะ ปี สองพันสิบ จดสิบเอ็ด ราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ แต่ว่าเป็นรถที่ยอดฮิตแล้วก็ติดอันดับที่วัยรุ่นแล้วก็คนกลุ่มวัยทำงานมองหาแน่นอนนะคะพลอยก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ หากคลิปที่พลอยรีวิวในวันนี้มีอะไรที่ผิดพลาดไปพลอยต้องขอกราบขอบ กราบขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปรีวิวรถสวยของพลอยแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube พลอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ